ไม่แม่จริงๆแล้วแม่ ไม่ต้องปิดไอ้นั้นแหละไม่ต้องเอาผมมาปิดนมเลยเออ ไม่แต่ว่าสวยขึ้นนะดูแบบ ดู soft นี่อ่ะแม่ เออ
เข้ามาหรือยัง
เออห่อลงห่อไหล่ด้วยนั่งห่อไหล่นิดนึงแม่ ห่อห่อไหล่แม่แบบเนี้ยทำแบบแบบเออแล้วแบบผู้หญิงตัวเล็กๆห่อไหล่เออ สวยโยเพชรมากใครจะมาต้านไม่ม
นะคะกราบีสวัสดีค่ะนะคะกราบสวัสดีเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็ประสบนิกรชาวเมืองทิพย์ของเราค่ะนะคะวันนี้นะคะจะมาเล่าอาการตอนที่ว่าไปหาหมอนะคะ
ค่ะ อ่ะแล้วหมอว่าไงบ้างแม
อ่ะ
่
คุณหมอก็บอกว่าโอ๊ย
อ่ะ
มีความแห้งมีความ
อืม
เออมีความบวมลดน้อยลงแล้วก็เหมือนจะใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วการเดินอะไรก็ไม่เจ็บไม่ถ่วงแล้วสามารถนั่งตรงๆแบบนี้ได้แล้ว
อ่ะ และแม่โดนหยั่งขาบนเตียงไหมแบบตรวจภายในแบบชะนีอ่ะ
โอ้ย อ้ ยมันจะเหลือเหรอ
อุ้ยความสวยนะแม่นะ feel แบบ real lady นะเออแบบเออ
เออ มาแล้วค่ะ
เออ
เออ
แบบนอนเตียงเตียงเตียงหยั่งใช่ไหมเขาเรียกอ่ะเออแบบตรว่จแบบเออตรวจช่องคลอดเออ
ใช ใช่ใช่ โอ้ยบรรยากาศแบบนั้นมาค่ะโอ้ยหกพันกว่าหกพันค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
นะคะเข้ามาสิคะเข้ามาแบบรัวๆมาเลยค่ะนะคะมามาคุยกันบ้างนะคะ
เออ เออ
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ไปเจอหมอตูนแล้วก็
โอ้ยส่งมาเยอะมากเลยเหรออ่ะอ่ะแป๊บนึง
นะ เขาให้กำลังใจได้ดีมากนะคะ
ตั้งตรงนี้ก็ได้น้องขอบคุณมาก
ตรวจแล้วมีความโอ้ยมีความกระปี้กระเป๋ามีความที่ว่าเออนะเราจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งทั้งทีอ่ะเออ
อ่ะ แม่ฝากขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยที่เขาส่งหอยนางรมมาให้ทานอ่ะสดๆเลยนะ
เออนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งหอยนางรมมานะคะ
นางรมมาให้ทานอ่ะ
เออ นะคะเพราะฉะนั้นขับกราบขอบพระคุณมากๆนะคะจริงๆจากใจจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่ะกับขอบพระคุณนะคะอ่า แต่แม่ยังทานไม่ได้หนูกินคนเดียวโอ้ยสามลังแม่
ว้าย กูทานได้แล้วค่ะ
พอ แม่กินได้ไหมหอยนางรม้เออได้นะต้องกินเออเดี๋ยวหนูทำน้ำจิ้มแม่
ได เออ หมอก็บอกแล้วว่าทานได้โอเค
เออ
โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องยกให้อีทิปแล้วค่ะ
เออ
นะ อ่ะอ่านเม้นบ้าง เออมันไกลเกินก็ไม่เห็น
ฮะ แม่แม่ก็พะโงกไปสินิดนึงเออ
อ่านไหม มึงก็ขยับกล้องมาหน่อยสิ
อ๋อก็คืออยากให้เขาเห็นแบบ
เออ
เออเนินนมชัดๆนั่นแหละรู้แหละ
เออ นะคะ